ข้างนอกมา เขาก็เปียกกลับมานะคะ เพราะว่าเขาไป มันจะมีงานแห่ด้วยไงทุกคน แห่ขบวนพระพุทธรูปเขาเอามาสรงน้ำหั้นนะ เขาเจ้าก็แห่ทั่วอำเภอศรีเชียงใหม่นะจ๊ะ ส่วนดิฉันก็ไม่ได้ออกไปนอกบ้านนะคะ ว่าจะไปตอนเย็นจ้ะ ตอนเย็นไปดูว่าจะมีอะไรกินบ้าง แต่รถคงติดน่าดูนะคะ รถคือสิติด ทักทายกันนะคะ เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์นะคะ พี่น้องมื้อนี้น่ะ เอาชุดไอ้อัดพีชมาใส่ เพราะว่ามันกว้างค่ะ ชุดอัดพีชมันกว้าง เพราะว่ามันจะขยายออกได้เยอะไง คือถ้าชุดธรรมดามัน ตอนนี้มันคับแล้ว ชุดธรรมดามันใส่ไม่ได้แล้ว ชุดคลุมท้องแบบธรรมดาธรรมดานะ มันใส่ไม่ได้แล้วตอนเนี้ย มันต้องใส่ชุดแบบอัดพีชที่มันขยายออกเยอะๆนะคะทุกคน มันถึงจะโล่งสบายตัวนะคะ ใดๆคือมีชุดอัดพีชอยู่อีก หนึ่ง สอง สอง สาม มีอีกสาม เอาไว้ใส่สลับสลับกันจ้ะ แต่ก็อยากได้สีอื่นอีกอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่ มีอีกสี่นะคะ ชุดอัดพีช มีอีกสี่ชุด ห้าชุดนั่นแหละ เอาไว้ใส่สลับสลับกัน เพราะว่าแบบเดือนหน้ามันก็จะคลอดแล้วไง เดือนหน้าก็คือวันที่ 15 นัดผ่าคลอด อีกเดือนนึงนะคะพี่น้อง บอกน้องอยู่ว่าอย่าเร่งรีบออกมานะลูก <laughs> อีก 1 เดือน อีก 1 เดือนแม่ถึงจะพาไปคลอด นัดหมอเอาไว้แล้วค่ะ มื้อคืนก็นอนบ่ค่อยหลับ จักเป็นหยัง อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อวานไม่ค่อยได้กินผักเยอะเท่าไหร่ กินพวกของหวานเยอะเมื่อวาน กินแต่แนวหวานๆ ก็เลยแบบ นอนบ่ค่อยหลับอะจ้ะพี่น้อง กินช็อกโกแลต อันนี้เป็นโปรตีนช็อกโกแลต กินบำรุงนะคะ ตอนนี้กินน้ำหัวปลีอินทผลัมแบบบำรุงน้ำนมเอาไว้แล้ว หัวปลีอินทผลัมกินตั้งแต่ไตรมาส 3เลย เรียกน้ำนมเผื่อว่าแบบคลอดลูกมาแล้วจะได้มีน้ำนมให้ลูกได้กินบ้างอะไรเงี้ยทุกคน อยากมีน้ำนมให้ลูกกินค่ะ สงสารเด็กน้อยค่ะ ออกมาแล้วบ่มีน้ำนมให้ลูกกิน อยากให้เขาแข็งแรง คือเขาว่ากันว่าเด็กที่กินนมแม่อาจจะแข็งแรง ก็อยากให้ลูกแข็งแรงพี่น้อง ซื้อนั่นซื้อนี่มากินบำรุงนะจ๊ะ ได้ยินเสียงดนตรีไหม มันเข้ามาในโทรศัพท์ไหม เดี๋ยวไปปิดอีกหนึ่งประตูนะ เผื่อเราจะไม่ได้ยินเสียง ไม่อยากให้เสียงมันเข้ามา ถ้าเสียงมันเข้าไปในโทรศัพท์ พี่น้อง เพราะวันนี้มันเป็นวันที่ 13 แล้ว วันที่ 13 ทำงานมา 13 วันแล้ว เดือนนี้ระบบยังไม่มาดันเลยนะคะ ก็เลยต้องดันตัวเองไปก่อน โดยการทำทุกอย่าง <laughs> ไลฟ์สดลงคลิปสั้นลงคลิป